เราคือเมาแล้ว
เราจะปีนได้ป่ะจะตกน้ำ
มันจะจับให้ไม่ถึงสูงขนาดนี้ มันเป็นอะไรเนาะ
ครับ อืม
เอาตกหมึกดองกันเถอะ
เนาะไม่มี
โอ้เจอหัวกันเด้อพ่อใหญ่
ข้างไหนครับบาบุ
นี่อยู่นี่ไงอีก
เอา
มาแล้วมาแล้ว อืมกวาดรถ
โอ้จบ
ตัวใหญ่เลยเนี่ยตัวนี้
อืม
บุญอ่ะบุญอ่ะโอ้
ใช่กูเลย
ดูนี่ดูนี่
หัวเลย
เอาทางนี้ก็ได้
เออ
เดินแล้วเดินแล้วสองแต้ม
จึง
เราใส่
เชี่ย เอาคือบอก
ไว้ก็เพื่อของเสียง
โอ้ยยมยม
เออ ไป
มันหนุ่มๆก็เบากว่านี้ก็ยังตกได้หมด ลูกก็มี เดี๋ยวนะก็ โอเคนะ
สวมอ้อตั้งไหน
เนี่ย เปียกเบิดเดือ อ่านี่
จะเหลือให้คนแบบเนี่ย
เปียกยันไข่
เรียบร้อย ตัดเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เนี่ย
นี่ไง
เป็นไหนเป็นไหน
เออเสื้อหน่อยเสื้อหน่อย
เอา
กระสังมาทางพุ่นอันหนึ่งก็ได้
ทั้ง
โอ้อันหนึ่งก็โดน
เอากระโดดขึ้นกันแค่ตรงนี้ลูกว่าเป็นไง
กลับซ้ายกลับขวาโดนหมดครับ โอ้ตัวใหญ่เหรอ
ว้าแต่ละ
แกะแกะแกะ
เออนั่นเอาไปมึงเปียตั้วใหญ่เลย
โอ ยตัวแรก
ป๊าดตัว
ไม่เป็นไรหาไว้
มันมันย้ำเศร้าเลย
ปล่อยสมุด
แกะก็แกะบ่เบิด
โอ้หยอดเอานี่ละเนี่ย
อืม
แกะ
ใกล้
แกะยังไม่ทันแกะอยู่
เขียนว่ามันก็มีโต๊ะดี
มันตกอยู่กับเปีย อ้าว อย่างวะ
นี่ไงมันอยู่ใกล้ๆ
เอาโดนมือกับตัวแดงนี่ก็โดนเลย
โอ้หลุมนี่มีตัวงามอ่ะ
เอาละ
อีกหันมาฝั่งนี้อีก
พื้นที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยปานนั้น
เฮ้ยมึงก็หัวดีเถอะโดดออกได้อีก มันจีออกบ่แดดมื้อนี้เบิ่งฟ้าจังซี่
ยืนนี่แหละ อยู่ข้างบน โอ้ย
อ่านะ
เอาละเว้ย แค่ไหนข้างบนข้างล่างมา
ของพี่แนนพี่แนน
อื
ว้าว
ม
มาแล้วแต้มแรกได้ทุกคนแล้ว ระวังหมึก โอ้มาแล้วครับหมึกกระดองตัวแรกของวันนี้
จ้าก็หมานค่ะ
เออโซนเนี้ยโซนเนี้ย
หน่อยมือหน่อยมัน
มึกหลายมันพันนี่
มือไหลนี่ละตัวกันนี่นี่
เอาไทยเนี่ยละไทยเนี่ยจังเลย ไทยเบิ้ง ต้องยกมาดอกมันอยู่นั่นเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับกล่องไปไทยเอาอยู่หัน
จับกล่องไปไทยเอา
ยกมาดิเพื่อน
อ่ะ
ว้
โอ้ย
เออ
าว
มาฐาน มองกระดิกมาแล้ว
อืม เฮ้ย
นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่มาแล้ว มึงตัวนี้มึงตัวนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายให้
ว้า ว
ยังใหญ่อะ
โอ้โหตัวนี้ตัวแก่เลย
หันมาหาแนนนะหันมาหาพี่แนน
นี่นี่
ครับ
เอาบักหลาเอานี่ออกเอาเบ็ดออก
คาดว่าหมึกกระดองครับ
ผมมันกัดของผมมันดึงกระสากเลย ลองอีหลี
โอ้หันหันมาทางขวาไปโอ้ย
เห็นบ่
ถือถือไปเลย นี่โอ้
ตัวใหญ่แท้
โอ้
ยกขึ้นจากน้ำยกขึ้นจากน้ำ
ดูหน่อยดูหน่อย
สวย
นี่ฮะโอ้เต็มกระชังเลยตัวนี้
เปิด
หมึกกระดองโตบักเอฟครับนี่โดยผลงาน
เดี๋ยวใส่สวยบึกกระดอง เดี๋ยวโตคูนน่ะ
นั่นละครับ
โอ้
นี่
นี่
แก้วครับแก้ว
เดี๋ยว
ดาวคือบ่ได้น้ำเขา
หนึ่งมุมน้ำ
มามามาเลย
นี่เดี๋ยวมันขึ้นหนัก
ไงวะ
อุ้ย
โอ้ยโจเปล่า
บ้ารูดคักเลยเนี่ย <laughs>
กันน่ะ
ฝีมือ
เนี่ยฝีมือฝีมือโอ้เดี๋ยวห้องเดียว
เดี๋ยวเหลือพี่ต่อผู้เดียว
จับยก
เอายกได้เลยมั้ย
อ่ะ
จับยกออกเลยก็ได้มัน
ถ้ามัน
คายออกไปแล้วล่ะ
คลาย
น้ำ
นี่
ว่าแต่จะไปจุ่มน้ำอีก
ชึบ เรียกว่าหลุดเด้อ
จับจับโยดิ อ่ะ นี่ครับ หมึกกระดองตัวแรกในชีวิตของแม่บ้านนะครับนี่
เอาเอาเอาสู้
ต่อมึกเฮียงต่อ
หมึกกระดองหมึกกระดองโอ้มาแล้ว
ว้า ตักหน่อย มา มากัน
โอ้
นี่โอ้ โอ้ นี่ครับมาแล้วหมึกกระดองแต้มแรกครับผม
เกี่ยวหนวด
จะถ่ายรูปอันนี้ ตัวแรกในชีวิตครับกับหมึกกระดอง
แค่ว่า หันอีกทางหนึ่งเออ
โอเคตัดเลย
โอ้ย
หมึกเลยหมึกเลยหมึกเลย
แม่นดอก
หมึกเลยหมึกสาย
มึกหยังมึกสายนั่นล่ะ
หมึกสายสายยาวประมาณสามสิบเมตร น่าจะเป็นกระดองอีกหนึ่งตัวครับ
อุ้ยสู้ เงี้ยบ่
แม่นอะไร
โอ
แม่นแล้ว
แม่น
้สวยงามครับสวยงาม
พูดมาทางนี้พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงามครับสวยงาม
อ่านั่นนี
นี่ดูดูดูเจ็ตสกีครับ
่ เสียนน่ะเอาโลด
บ่ยอมพูดเลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
ว้าโอ้ยอยากถ่ายรูปกับตัวนี้
นี่
พี่ขอถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มัน
ยังบ่พูดเลยนะ
พ่นหมึกออกกัน บ้านพ่นหมึกเนี่ย พ่นแล้วหรอวะพ่นหมึกแล้ว
เอองาม
ถ่ายเลยลูก
บ่อ๋อมาถ่ายรูปบักงาม
อืมเอาโกโปรไทยปะ
บ่มันบ่งามกว่าปัว คนละ
อืม
คนเขาแต่เราสวย
นี่ครับ
เองก็คือบ่เฮา
ประมาณ
บ่พวกนะ
จักโมงหรือวะเนี่ย
โอ้เสือกคนน่ะ
สามชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงครับนี่ผลงาน
นี่หรอบ่ ถ้าคุณกระเสือกดิ
นี่ฮะมีหมึกกระดองด้วยครับ
บ่ได้ส่งขึ้น
นี่ครับผลงานครึ่งวันเช้านะครับนี่ ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ ห้าคนตอนนี้พักกินข้าวเที่ยงกันครับผม
ห้าคนเป็นหยัง